ต้องแรงสมกันเลยค่ะ สำหรับขบวนรถที่
เบื้องต้น ทางทางแฝงหาดใหญ่นะครับทางงานรถแฝงหาดใหญ่ได้ขึ้นไปตรวจสอบเบื้องต้นกับพนักงานประจำขบวนรถ ทั้งห้ามล้อทั้งพรลแล้วก็ พนักงานรถนอนที่ของหายในตู้นั้น แล้วก็รถเสบียง แล้วก็ผู้รับเหมาทำความสะอาด
ครับ ผลที่ออกมาตอนนี้
ผลที่ออกมาเขาที่ที่สอบถามผลที่ออกมาเขาก็บอกว่าเขา ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่รู้ว่า ผู้ร้ายขึ้นมาช่วงไหน เขาว่าเขาไม่เห็นเขาบอกเขาไม่เห็น พอถึงสี่ทุ่มนี่เขาเขาก็ปิดตู้แล้วพนักงานรถนอนในตู้นั้นนะพอถึงสี่ทุ่มเนี่ยเขาก็ปิดตู้แล้วกว่าเขาจะพักผ่อนก็ห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่มแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่มีการขึ้นลงอีกเลย
ไม่มีการขึ้นลงผมได้สอบถามมารถนอนเขาบอกว่าไม่ไม่มีการขึ้นลง อ่าไม่มีการขึ้นลง
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็ มาตื่นเอาตีห้า มาตื่นตีห้าผู้โดยสารก็มาตื่นเอาตีห้าเหมือนกันตีสี่ตีสี่กว่าตีห้า
ครับ
ออกสถานีสุราษฎร์ธานีแล้ว
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ผู้โดยสารได้มาแจ้งกับพนักงานรถนอนในตู้ซึ่งซึ่ง มือถือนี่หาย
ครับ
มาแจ้งว่ามือถือเขาหายกันประมาณสิบเครื่อง
ครับผม
กระบวนการตรงนี้ ยังยังยังไม่ฟันธงนะครับว่าว่าจะจะถูกวางยาหรือหรือหรือลักทรัพย์หรือว่าอะไรนี้ยังฟันธงไม่ได้ก็รอรอการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ของตำรวจรถไฟอีกชั้นหนึ่งก่อน